มาตอบกับสำหรับคอมเมนต์ที่คนนี้นะครับ สั่งไปแล้ว 2 อันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นไม้ประดู่ B3 นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นไม้ประดู่แท้ๆนะครับ ผมราคาตัวนี้นะครับ เป็นงาน 2 ระบบใช้ได้ทั้งระบบลูกเหล็ก แล้วก็ระบบลูกดอกนะครับ จะมาในราคาเพียงแค่ 1,499 บาทนะครับผมจะได้เป็นระบบไกเซฟแบบนี้นะครับ เป็นไกกล่องสแตนเลสนะครับผมแล้วก็ได้ลูกดอก 1 ดอกนะครับ พร้อมกับปีกสแตนเลสนะครับ 40 เซนนะครับผมความยาวนะ จะมีตัวเสริม 2 ระบบให้ 1 ตัวนะครับ เอาไว้ใช้งานกับลูกเหล็กนะครับผมจะได้ลูกเหล็กขนาด 5 มิลไปด้วยเลยนะครับผม 30 ลูกนะ แล้วก็จะมียางมัดสำเร็จให้ไป 2 เส้นนะครับ ใช้กับงานระบบหาปลา 1 ตัวนะครับผมแล้วก็ระบบลูกเหล็ก 1 เส้นนะครับผมแล้วก็จะมีท่อพันสาย PE ให้อีก 1 กระบอกนะครับ เซตนี้นะครับเอาไปในราคาเพียงแค่ 1,499 บาทนะครับผมได้เป็นปีกสแตนเลสรางมะเฟืองยาว 120 เซนนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาตามเบอร์ที่แปะไว้ได้เลยครับ มาการันตีนะครับว่ามีคนสั่งจริง ๆ ได้ของจริงครับผม